สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับนะเจ้าเดิมนะครับอันนี้เป็น New PCX นะครับปี 2014 นะครับ สีดำเปลี่ยนชิวมาด้วยชิวสูงนะครับ ถ้าทางจะออกทริปบ่อยแน่เลยนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณชิตนะครับมาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ รุ่นท็อปของเรานะครับ ตัว two way นะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว test ทดสอบไปดูนะครับ มันจะมีล็อกแบบมีเสียง เปิดเสียง ปิดเสียงนะครับหรือตั้งระดับหรืออะไรก็ตามนะครับ ต่อไปเอาฟังก์ชันแรกก่อนล็อกแบบมีเสียงนะครับมันจะมีไฟ LED บอกนะครับ สถานะนะครับ ยิงเป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวคุณชิดลองตีรถนิดนึงครับ มันจะแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ เห็นไหมมันร้องประมาณ 5 วินะครับ หยุดแล้วจะไม่ร้องโวยวายเยอะแยะนะครับ ให้มันหนวกหูเล่นนะครับร้องแค่ 5 วิแต่ถ้าใครยังโดนเขาต่อเนื่องนะครับ พยายามจะขโมยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะร้องยาวประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราไปในที่ราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องการให้มันเกิดเสียงรบกวนนะครับ เราสามารถเลือกในโหมดปิดเสียงนะครับ คือกดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้าโหมดปิดเสียงนะครับเดี๋ยวคุณชิดลองตีนิดนึงครับ นะครับ ที่รถไม่มีเสียงเลย มีเสียงที่รีโมทนะครับ ที่รถจะเงียบกริบเลยเห็นไหมฮะไม่มีเสียงใดๆนะครับ แต่นะครับหมวดนี้ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนะครับ ถ้าใครมายุ่งกับรูกุญแจเราพยายามจะขโมยแทงรูกุญแจเราหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจผีก็ตามนะครับ เดี๋ยวคุณชิดแสดงเลยครับลองแทงรูกุญแจดูครับ โอเคครับ ปิดกุญแจนิดนึงครับ สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะครับ ก็คือสมมุติว่าเมื่อกี้เราล็อกปิดเสียงอยู่นะครับ มีคนมาแทงรูกุญแจนะครับ ใช้กุญแจผีรูกุญแจก็ตามนะครับ แต่นี่ test ด้วยกุญแจเราเองนะครับ ปุ๊บระบบมันจะดีดเป็นระบบเสียงให้เองอัตโนมัตินะครับร้องแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ปลอดภัยนะครับ ถึงแม้จะมีเสียงหรือเปิดเสียงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดทั้งคู่นะครับ ขนาดกุญแจเราเองสตาร์ทไม่ติด กุญแจผีตัวทีไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ติดแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็การตั้งระดับความ sensitive นะครับ มันตั้งได้ 5 ระดับนะครับ ก็คือชนิดอ่อนมากนะครับ กลางๆ หรือว่าแข็งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นค้นหารถนะครับ กรณีเราล็อกรถออกมาหารถไม่เจอจำไม่ได้อยู่เสาไหนนะครับ กดเบอร์ 4 ค้างไว้ครับ ประมาณ 3 วิ เจอแล้วเราก็ดับนะครับ โอเค ถึงรถปลดล็อกสตาร์ทปกตินะครับแล้วก็ มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ไปนะครับในกรณีอาจจะทำของตกหน้ารถหรืออะไรเงี้ยต้องการเปิดไฟนะครับ เราก็ กดเปิดไฟได้นะครับ นะฮะเปิดไฟส่องดูนะครับว่าของตกไหมเจอแล้วแล้วก็ปิดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดกุญแจก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันพิเศษให้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกนะ ขออุบไว้นิดนึงนะครับ ให้เฉพาะลูกค้าที่มานะครับยังไงเดี๋ยวท้ายเนี่ย สัมภาษณ์คุณชิดนิดนึงนะครับว่า ที่เห็นผม present แล้วก็แสดงอธิบายนะครับว่าคุณสมบัติเนี่ยมีอะไรบ้างยังไงบ้างรู้สึกว่าปลอดภัยไหมฮะที่ติดตั้งไป
ปลอดภัยมากเลยครับรู้สึกว่าไปไหนมาไหนจอดรถได้สบายใจขึ้นอีกเยอะนะครับ เราไม่ต้องห่วงว่าดึงสายไฟเพราะว่าการวางระบบสายไฟไม่มีทางที่จะทำได้แน่นอนครับ
ครับก็งานเป็นไงบ้างครับดูเดินสายไฟแล้ว
งานดีครับงานละเอียดครับ
ครับ
เนียบครับสายไฟเก็บแบบไม่มีว่าจะมาดูได้ดึงได้อะครับ
จะมาล้วงจะมาอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่มีทางครับไม่มีทางหมดสิทธิ์เลย
ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ
ครับผม
โอเคยังไงก็ขอบคุณคุณชิตมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ที่ไว้วางใจ Run Alarm เรานะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Run Alarm นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ